ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเอง lean ขึ้นแบบมากๆนะครับผมเพราะคือผมคุมอาหารค่อนข้างที่จะดีนอนหลับดีมาก แล้วก็ผมฝึก weight อย่างสม่ำเสมอ 5 วันต่อสัปดาห์ไม่มีขาดเลยบางทีก็มี 6 บ้างวันที่ 6 ก็จะเล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนคาร์ดิโอเนี่ยผมคาร์ดิโอเกือบจะทุกวันเอาเป็นว่าวันที่ผมมา weight ผมคาร์ดิโอทุกวัน โยสวัสดีครับทุกคนผมตูนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ vlog toom style ครับผมวันนี้มาเปิดตรงนี้มุมใหม่นะครับผมเพราะผมเพิ่งทำห้องนั่งเล่นเสร็จนั่นเองนะผมเอาไว้นั่งบนโซฟาดูทีวีอะไรแบบนี้ครับผมแต่หมาคือจะสบายใจที่สุดเลยโอเคเมื่อกี้ผมอัปเดตน้ำหนักไปเลยนะผมหนักอยู่ที่ประมาณ 74 กิโลนะครับผมซึ่งก็น้ำหนักผมมันจะเป็นประมาณนี้แหละ 73 กว่าๆ 74 75 มันอยู่วนๆอยู่แถวนี้นะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยมีการคาร์ดิโอเข้ามาเลยด้วยนะผมแทบจะทุกวันเลยนั่นเองเพื่อจะลดไขมันได้ดียิ่งขึ้นนะโอเคมากันที่มื้อแรกนะครับผมก็หลักๆสำคัญ 2 อย่างนี้ก่อนจะกินอาหารนะครับผมก็จะเป็นไฟเบอร์นะเหมือนเดิมครับผมไซเลียมเป็นไฟเบอร์นะครับผมกินก่อนเหมือนเดิมเลย ต่อไปพี่น้องของเรา น้ำมันมะกอก 2 ช้อนโต๊ะ มีคอมเมนต์หนึ่งถามว่ากินน้ำมันมะกอกสดๆแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราไปเพิ่มไขมันเลวในร่างกายหรือเปล่านะผมไปเพิ่ม LDL หรือเปล่านะผมจะตอบเลยตรงนี้ว่าถ้าเกิดเรากินในปริมาณที่พอดีในการควบคุมอาหาร ซึ่งผมกินวันละแค่2ช้อนโต๊ะเท่านั้นผมบอกเลยว่ามันได้ผลดีล้วนๆนะครับผมอย่างแรกเลยที่เขาถามว่าลดมันจะเพิ่ม LDL ไหมจริงๆแล้วมันจะลด LDL เราด้วยซ้ำนะผมคือลดไขมันเลวในร่างกายเราด้วยซ้ำนะผมยิ่งในช่วงที่เรากำลังที่จะลดไขมันอยู่มันช่วยลดไขมันได้ดีมากๆนะผมและอีกอย่างนึงก็คือช่วยลดคอเลสเตอรอลของเราได้ดีขึ้นนะผมมันจะอยู่ในพวกเส้นเลือดของเราเนาะทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยมันสะอาดมากขึ้นสุขภาพเราก็จะดียิ่งขึ้นมากๆนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันมีประโยชน์เยอะมากอีกหลายๆอย่างนะครับผมเพื่อนก็ลองไปศึกษาดูนะผมเกี่ยวกับน้ำมันมะกอกแต่หลักผมก็กินเพื่อจะช่วยผมเนี่ยลดไขมันได้ดียิ่งขึ้นนะผมเพราะว่าผมต้องการที่จะเติมไขมันดีเข้ามาในร่างกายเพื่อจะลดไขมันเลวออกไปนั่นเองนะครับผมโอเค มามื้อเช้าช่วงนี้เนี่ยผมก็เริ่มหันมาทำอาหารเองบ้างเลยเนาะอันนี้มื้อแรกจะเป็น overnight oat นะครับผมซึ่งผมจะทำ overnight oat เนี่ยตั้งแต่กลางคืนเลยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ทำวันต่อวันนะผมจะทำทีหนึ่งกินได้3วันนะครับผมแล้วก็จะได้ตื่นมาก็หยิบกินได้เลยนะครับผม overnight oat ก็จะแบบนี้เหมือนอาหารหมู <laughs> ซึ่งในนี้เนี่ยประกอบด้วยคือหนึ่งเลยคือจะเป็นข้าวโอ๊ต 60 กรัมนะครับผมแล้วก็มีโปรตีนผงอะไรก็ได้ จะเป็นเวย์หรือเป็น plant-based protein ก็ได้หมดนะครับผมในสกู๊ปก็คือประมาณ 30 กรัมเนาะแล้วก็มีนมอัลมอนด์ผมใส่ไปแค่ 100 กรัมนะครับผมแล้วก็โยเกิร์ต 3 มื้อของผมเนี่ยซึ่งจะใช้โยเกิร์ตอยู่ทั้งหมด 2 ถ้วยครับผมก็คือจะตกมื้อเนี่ยก็อยู่ประมาณ 2 ใน 3 ของถ้วยนะครับผมก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็จะกินกับผลไม้นิดหน่อยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะเลือกเป็นส้ม 2 ลูก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเนยถั่ว toom style นั่นเองนะผมก็ใส่ไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะผมประมาณ 30 กรัมครับผมใส่ลงไปในนี้แหละประมาณนี้นะครับผมใส่ลงไปใน overnight oat เพิ่มไขมันที่ดีแล้วก็รสชาติที่อร่อยขึ้นอีกด้วย สั่งซื้อที่ลิงก์ล่างใต้ description ได้เลยกระปุกละ 99 บาท มีทั้งแบบหวานน้อยและก็แบบไม่หวานเลยนะครับผมเลือกเอาตามความชอบนะครับผมเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีเป็นพวก almond butter นะครับผมเนยถั่วอัลมอนด์แล้วก็ผมก็จะปอกส้มลงไป ปกติบางทีก็จะเป็นกล้วยบ้าง หรือว่าผลไม้อะไรบ้างแตงโมมั่งมะละกอมั่งอะไรก็ได้ที่แบบว่าหากินได้นะครับผมแต่ว่าใส่ไปประมาณสัก100 แคลนะอย่างนี้ส้มลูกมันเล็กผมก็ใส่ประมาณ2ลูกนะครับผมก็อร่อยด้วยนะครับผมคือ overnight oat เนี่ยมันค่อนข้างทำง่ายมากเพราะว่าเราไม่ต้องเอาโอ๊ตไปต้มด้วยนะครับผมเมื่อก่อนคือกินชงกับเวย์เลยถ้าเพื่อนจำได้ใส่ไปในกระป๋องเวย์เลย shake ๆแล้วก็กินเลยแต่อันนี้ก็ลองทำเป็น overnight oat ดูมันก็ดีนะครับผมกินง่ายเพราะปกติผมเนี่ยค่อนข้างจะไม่ชอบโอ๊ตที่มันแบบว่าเละๆไปแล้ว อย่างเช่นแบบเอาโอ๊ตไปเวฟอะไรเงี้ยคือผมไม่ไหวกินไม่ได้ แต่ว่านี่ก็คือลองทำเป็น overnight oat ก็คือโอเคมากๆ ผมกินทุกวันนะครับผมช่วงนี้คือกินทุกวันมันก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ลูกหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะค่อยแกะใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็ mix กันเลย จากดูสวยๆเมื่อกี้คือเละเลย บางวันผมก็อาจจะไม่ใส่เนยถั่วผมก็อาจจะใส่เป็นเม็ดแอลมอนด์เข้าไปเลย นี่ กินง่าย อร่อยด้วย มาแล้วก็มาดูพลังงานของมื้อนี้ก็อยู่ที่ 865 แคลอรี่นะครับผม อันนี้คือรวมน้ำมันมะกอกไปแล้วด้วยนะครับ ส่วนไฟเบอร์เนี่ยเราไม่นับ มื้อนี้เนี่ยโปรตีน 45 กรัม คาร์โบไฮเดรต 89 แล้วก็ fat 39 865 แคลอรี่ ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ผมค่อนข้างที่จะชอบมาก เพราะว่ามีเวลาในการพักกินเนี่ยตอนช่วงทำงานเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมาก ผมก็เลยกินได้ประมาณ 3 มื้อเท่านั้น มื้อเนี่ยเป็นมื้อแรกของวัน และก็เป็นมื้อก่อนออกกำลังกายของผมด้วย มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับการกินก่อนออกกำลังกายมากๆ แต่ต้องเป็นระยะห่างประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับผม เพราะว่ามันได้ย่อยนิดหนึ่งอย่างพวกโอ๊ตเนี่ยมันจะย่อยค่อนข้างช้า แต่ว่ามันจะเป็นแป้งแบบ low GI ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้รับพลังงานอย่างต่อเนื่องตลอดตอนที่เรา work out มันดีมากๆนะครับผม แล้วก็อีกอย่างที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆว่ามื้อก่อนออกกำลังกายเนี่ยถ้าเกิดเรามีผลไม้ด้วยนะครับผมเราจะมีกลูโคสมีฟรุกโตสด้วยมีกลูโคสจากหลากหลายแหล่งถ้าเราจะมีประตูหลายๆบานในการดูดพลังงานมาใช้ในการออกกำลังกายนั่นเองนะครับผมมีทั้งจากโอ๊ตและก็จากผลไม้นะครับผมที่แหล่งที่แตกต่างกันนั่นเองโอเคเดี๋ยวผมขอกินมื้อนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำเตรียมตัวไปยิมนะครับผม แล้วเจอกันฮะ กินเสร็จก็เหมือนเดิมนะครับผมจะเป็นวิตามินนะผมวิตามินรวม fish oil แล้วก็เอ็กต้า จบกับมื้อแรกครับผมเดี๋ยวผมจะนั่งพักสักแป๊บนึงนะเพราะยังมีเวลาพอสมควรก่อนจะไปยิมนะผมวันนี้เป็นวันที่ผมค่อนข้างจะชิวๆนะผมวันนี้เป็นวันศุกร์นะผมปกติอาจจะมี train ลูก train บ้างนะผมแต่ว่าสัปดาห์นี้สอนหมดไปตั้งแต่วันพฤหัสนะครับผมก็ตอนนี้ผมยังรับ train อยู่นะผมสำหรับคนที่ต้องการที่จะ train ตัวต่อตัวผมนะก็สามารถที่มา train กับผมได้นะผมที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับเพื่อนๆที่อยาก train ก็ติดต่อเข้ามาได้ train ตัวต่อตัวรับรองว่าถึงใจเข้มข้นแน่นอนนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้มาถึงยิมแล้วนะผมช่วงนี้คือฝนตกทุกวันเลยนะผมตกหนักมากแต่ตอนนี้แรงแล้วก็ดีนะอากาศเย็นน่าเล่นวันนี้ผมฝึกจะเป็น pull workout นะผมยังไม่เคยถ่ายเพื่อนๆได้ดูเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็น pull วันสุดท้ายของโปรแกรมด้วยนะครับผมซึ่งผมจะฝึกแบบไม่ได้หนักมากซึ่งท่าแรกผมจะฝึกเป็นพวก skill ก่อนทุกๆวันนะครับผมซึ่งวันนี้ผมอยากจะฝึกเป็น muscle up แล้วก็ผมอาจจะฝึก muscle up เนี่ยสลับกับ front lever สลับกันไปบ้างนะครับผมซึ่ง muscle up ช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าเริ่มทำได้ดีขึ้นนะทำได้หลาย rep มากขึ้นเหมือนเซตหนึ่งเมื่อกี้ได้ประมาณ 7-8 ครั้งเลยก็ค่อนข้างดีเลยก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งขึ้นมานั่นเองนะผมวันนี้จะเน้นเป็นพวก muscle up pull up นะครับเพราะผมจะฝึกเพิ่มจะไปฝึกเป็น one arm pull up นั่นเองนะครับก็จะเป็น pull up เนี่ยหลายท่าหน่อยนะครับผมแล้วก็พอเสร็จ pull up ก็จะไปเป็นพวก weight training นะผมโดยใช้พวก machine ต่างๆสบายๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีปิดท้ายด้วยหน้าแขนนั่นเองครับผม ต่อไปก็จะเป็น pull up ซึ่งผมจะฝึกเป็น weight pull up นะผมไม่ได้เอา weight มาก็จะใช้ belt แล้วก็ถ่วงน้ำหนักแทนวันนี้จะฝึก 20 โลนะครับผมซึ่งผมจะฝึกให้ได้ประมาณสัก 8 ทีถึง 10 ทีนะครับผมเพราะถ้าเกิดไม่ถ่วงเนี่ยผมสามารถฝึกได้ครั้งเยอะนะซึ่งผมต้องการที่จะแข็งแรงขึ้นให้น้ำหนักมันฝึกได้เยอะขึ้น แล้วก็ให้รู้สึกเหมือนกับตัวเรายิ่งเบาขึ้นเรื่อยๆนะผมแล้วก็ที่ผมจับเป็น neutral grip แบบนี้นะครับเพราะเวลาเราฝึก one arm pull up เนี่ยมันจะจับแบบนี้ซะมากกว่านะครับผมมันจะไม่ได้อยู่แบบนี้แบบนี้มันดึงไม่ได้นะครับผมสุดท้ายพอดึงปุ๊บแล้วมันจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แทนอยู่ดีนะครับผมเราจะฝึกแบบมุมนี้เลย แต่ว่าฝึกเป็นสองข้างก่อนนะครับผมแล้วก็ถ่วงน้ำหนักให้เรารู้สึกเบาขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ โอเคลุยฮะ วันนี้มันเบาๆนะ โอเค ต่อไปที่ผมฝึกก็จะเป็น two finger pull up นะครับ คือข้างหนึ่งเนี่ยผมจะจับแค่ 2 นิ้ว คือให้พยายามมันออกแรงน้อยที่สุดและอีกข้างหนึ่งก็คือเต็มมือ เน้นออกแรงฝั่งนี้เป็นหลัก ก็คือเราจะฝึกกันทีละข้างผมจะฝึกแค่ข้างละ6ทีครับผมอันนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้เลยว่าข้างซ้ายผมอะแรงน้อยกว่าข้างขวาเยอะมากครับ ซึ่งเดี๋ยวนะผม <laughs> ปรับใหม่ผมต้องเริ่มที่ข้างซ้ายก่อนให้ครบ6ทีแล้วค่อยข้างขวาพอสมมติเหนื่อยจากข้างขวามาแล้วเนี่ยข้างซ้ายมันอ่อนแรงกว่ามันยิ่งทำได้ยากกว่าเดิมอันนี้ก็จะเป็นท่าหนึ่งที่ว่าไปฝึกให้แรงมันใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับจริงๆเริ่มจากค่อยๆเกี่ยวก็ได้เกี่ยว4นิ้วแล้วค่อยๆลดลง แต่3 2 1ไปเรื่อยแบบนี้ครับผมเริ่มจาก2นิ้วได้เลย นะครับแค่ข้างละ6ทีเท่านั้น <sighs> เหนื่อย เหนื่อย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองลีนขึ้นแบบมากๆนะครับผมเพราะคือผมคุมอาหารค่อนข้างที่จะดีนอนหลับดีมาก แล้วก็ผมฝึกเวทอย่างสม่ำเสมอ 5 วันต่อสัปดาห์ไม่มีขาดเลยบางทีก็มี 6 บ้างวันที่ 6 ก็จะเล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนคาร์ดิโอเนี่ยผมคาร์ดิโอเกือบจะทุกวันเอาเป็นว่าวันที่ผมมาเวทผมคาร์ดิโอทุกวันแล้ววันอื่นเนี่ยถ้าผมมาผมก็จะคาร์ดิโออีก6หรือ7วันเลยนะครับผมพยายามคาร์ดิโอให้ทุกวันแต่ผมจะคาร์ดิโอแค่วันละ30 นาทีเท่านั้นเองแต่ว่าพยายามทำให้เป็นนิสัยทุกคนสังเกตไหมผมรู้สึกว่าตัวเอง lean ขึ้นพอสมควรเลยจริงๆ fat น่าจะประมาณ 12 หรือต่ำกว่าเลยจากเริ่มต้นเนี่ยผม fat ประมาณสัก 15 กว่าๆแล้วตอนนี้ประมาณ 12 นิดๆหรือว่าอาจจะต่ำกว่า 12 แล้วก็ได้นะครับผมซึ่งเป้าหมายผมคือพยายามจะลดให้เหลือประมาณ 10 นั่นเองครับแต่จริงๆแค่นี้ผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจกับตัวเองมากๆแล้วครับ โอเคท่าต่อไปที่จะเริ่มเข้า weight training นะครับผม ตอนแรกฝึก 3 ท่า body weight ก็พอแล้วแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะ weight training ต่อ ผมจะเริ่มตัวเป็น machine row นะครับผมจะเริ่มจากจับกว้างก่อน จะฝึกจับกว้างประมาณ 3 เซตนะครับผม เซตหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 10-12 ครั้งเนี่ยค่อนข้างหนักแบบว่าเน้นเกร็งค้างแล้วค่อยๆปล่อยนะครับผมแต่ว่าก็จะหนักนิดนึงแล้วก็จะควบคุมไว้อยู่ประมาณ 10-12 ทีด้วยน้ำหนักที่พอดีกับจำนวนครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ท่าต่อไปก็จะเป็น row เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตัว close grip นะครับผมจับให้แคบลงนั่นเองนะครับผมพอแคบลงเนี่ยผมจะโฟกัสเน้นในการบีบปีกให้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมตอน wide grip เนี่ยมันจะเป็นโดนแบบ overall back มากกว่า แล้วก็จะโดนพวก trap หรือว่าส่วนบนพวกสะบัก rhomboid อะไรพวกนี้นะมากกว่านะผมแต่จริงๆก็โดนปีกอะไรพวกนี้ด้วยนะผม row เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะในการสร้างกล้ามเนื้อหลังมากๆผมชอบฝึกมากถ้าผมจะชอบฝึก2มุมนี้ด้วยถ้าผม wide grip แล้วก็ close grip row โอเค let's go โอเค ต่อไปผมจะฝึกเป็น lat pull down บ้างนะผมจะฝึกแบบเป็น wide grip ปกติผมต้องการฝึกพวกสะบักพวก lower trap อะไรพวกนี้นะครับผมจะไม่ได้เน้นปีกมากเพราะว่าท่าอื่นมันจะเน้นปีกค่อนข้างเยอะแหละแล้วก็วันอื่นเนี่ยผมจะเน้นปีกเยอะด้วย วันที่ผมเน้นปีกเยอะเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ grip นี้นะจะเป็นอีก grip หนึ่งที่จะเป็นแบบ neutral grip จะโดนปีกได้ดีกว่า grip นี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมต้องการฝึกเอาหลังส่วนบนซะมากกว่าเป็นมันได้รวมๆนะครับผม lat มันจะโดนแต่มันโดนน้อยมันจะโดนพวกteres major มากกว่าพวก lower trap mid trap มากกว่านะครับผมแต่ผมต้องการเน้นจุดนั้นนะครับผมประมาณ 3 เซตนะครับผมประมาณ 12 ถึง 15 ครั้งนะครับผมเอาจนหมดแรงนั่นเองจริงๆตัว lat pull down เนี่ยมันเล่นได้หลาย grip เนาะมีทั้ง close grip wide grip neutral grip มี grip เยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นแต่ละ grip เนี่ยมันก็จะได้กล้ามเนื้อที่แตกต่างกันด้วยตัว lat pull down เนี่ยฝึกได้ทั้งเอาปีก teres major mid trap lower trap ฝึกได้หลากหลายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเลือกให้มันเหมาะกับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับผมหรือ
ฝึกให้ทุก grip ฝึกให้ทุก grip หลายๆ grip หลายๆมุมเพื่อฝึกให้หลังเราเนี่ยมันพัฒนาได้ทุกๆมัดหลายๆมิตินั่นเองนะผมส่วนตัวผมฝึกหลาย grip มากๆเพื่อให้หลังมันได้ทำงานอย่างเต็มที่นั่นเองก็ลองเลือกดูนะครับว่าอยากจะฝึกแบบไหนซึ่งก็ได้หมดนะครับ ไปต่อไปท่าสุดท้ายเลยนะผมจะเป็น bicep curl นะโดยใช้บาร์เบลนั่นแหละครับแต่ผมคิดว่าผมจะ superset ด้วยผม superset กับ hammer curl ฝึกแบบ2 grip ด้วยเนาะผมจะฝึกอยู่ที่ประมาณสัก12 ทีนะครับผม barbell bicep curl 12 ทีส่วน hammer curl นี่ก็อยู่ประมาณ 8-10 ทีนะครับ3เซตเหมือนกันนะเป็น superset เนาะเล่นท่า bicep curl เสร็จต่อด้วย hammer curl เลย โอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยแล้วครับผมโปรแกรม full workout หลังและก็ bicep ผมจะมักจะทำประมาณนี้ทุก workout เลยหลักๆหนึ่งเลยคือมาถึงก็เริ่มฝึก skill ก่อน skill อะไรก็ได้ที่เราอยากจะฝึกและ skill นั้นเนี่ยมักจะเป็น skill ที่เป็น strength training ด้วยนะวันนี้จะเป็น muscle up อีกวันจะเป็น front lever ถ้าเป็นวัน push ก็จะมีแบบ bench press แบบนี้นะผมหรือ handstand push up แล้วก็วันเล่นขาก็จะเป็น squat ซึ่งน้ำหนักที่ใช้หรือว่าความยากเนี่ยมันจะยากที่สุดเลยนะใช้พละกำลังสูงมากเอาฝึกในท่าแรกเพื่อฝึกเป็น strength training นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ให้ฝึกในการโฟกัสกล้ามเนื้อหรือว่าเติมแต่ง basic ให้ดีขึ้นให้ skill นั้นๆเก่งขึ้นหรือว่ากล้ามเนื้อที่เราอยากจะพัฒนานั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่าท้ายก็มักจะเป็นท่าที่ฝึกกล้ามเนื้อหลักๆที่เราอยากจะโฟกัสอย่างเช่นเวลาโฟกัสปีกหลังส่วนบนหรือว่าอกบนอกล่างพวกหน้าแขนหลังแขนอะไรแบบนี้นะผมจะไล่เรียงออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ละเซตพยายามเล่นให้แบบเต็มที่แบบหมดแรงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับผมมันจะได้ใช้พลังงานสูงขึ้นมากๆแล้วก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยล้าอย่างเต็มที่ด้วยนะมันจะได้พัฒนาได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะไปคาร์ดิโออีก30นาทีนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็ กลับบ้านไปกินข้าวตอนนี้เริ่มหิวแล้ว พลังงานที่กินไปใกล้จะหมดลงแล้วนะอย่างที่ผมบอกนะผมพอผมกินข้าวโอ๊ตเป็นมื้อแรกก่อนมาออกกำลังกายมีผลไม้ได้ด้วยเนี่ยแรงผมจะดีมากๆฝึกแล้วอย่างแบบเต็มที่มากๆเลยนะแบบมีแรงเหลือมาจนถึงท่าท้ายๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากโดยที่ไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมเยอะแยะมากมายไม่ต้องมี pre-workout หรือว่าพวกคาเฟอีนต่างๆเพราะว่าส่วนตัวผมเอาจริงผมไม่ชอบในการกินคาเฟอีนเท่าไหร่อย่าง pre-workout ผมก็ไม่ได้กินมานานแล้วกาแฟผมก็แทบไม่กินเลยนะผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมชอบกินอาหารหลักๆทั่วๆไปมากกว่าแล้วก็ไม่ได้อยากจะต้องการคาเฟอีนเพราะคาเฟอีนไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกดีมากนักนั่นเองนะครับ ซ้ำร้ายอาจจะทำให้ผมมีปัญหาอย่างเช่นแบบว่านอนหลับยากหรือว่าการขับถ่ายไม่ค่อยดีอีกด้วยนะครับผมแต่นี่ก็คือสิ่งที่ลงตัวที่สุดสำหรับผมแล้วเพื่อนๆก็ลองหาสิ่งที่ลงตัวกับตัวเองดูนะครับผมเดี๋ยวมาเช็คหุ่นกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปคาร์ดิโอกันครับ โอเคทุกคนผมก็คาร์ดิโอเสร็จแล้วนะ30 นาทีแล้วก็มี cool down อีก 5 นาทีจริงๆคาร์ดิโอเนี่ยผมเพิ่งมาทำในเดือนนี้นะผมเพิ่งทำมาได้ประมาณสัก2 สัปดาห์ช่วงก่อนหน้านี้เดือนที่1กับเดือนที่2เนี่ยผมไม่ได้คาร์ดิโอเลยเพราะว่าอย่างเดือนแรกเนี่ยผมจะพยายามหาแคลอรี่ของเราก่อนว่า TDEE เราเนี่ยมันเผาเท่าไหร่กันแน่เนาะโดยการที่จะไม่ได้คาร์ดิโออาจจะมีเตะบอลบ้างแต่ก็จะเล่น weight ปกติจะไม่ได้มีการเพิ่มคาร์ดิโอเข้ามาเพื่อหา TDEE เราว่าเราเผาเท่าไหร่กันแน่นะผมหลังจากนั้นเนี่ยผมพอเราได้ TDEE มาเราฝึกมาสัก2 สัปดาห์3 สัปดาห์เนี่ยเราจะรู้ว่า TDEE เราเท่าไหร่มันจะนิ่งที่เราก็เริ่มตัดแคลอรี่ช่วงที่เราตัดแคลอรี่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้คาร์ดิโอเนาะเพราะว่าช่วงนั้นมันก็สามารถจะลดไขมันลงได้ต่อเรื่อยๆเนาะมันก็จะมีเตะบอลอะไรนี้อยู่ด้วยมันก็จะลดลงได้เรื่อยๆนะผมส่วนเรื่องที่2ผมก็ยังไม่ได้คาร์ดิโอนะยังคงทำเหมือนเดิมให้ปล่อยมันลดไปเรื่อยๆนะแต่ทีนี้พอเดือนที่3เนี่ยแทบไม่ได้เตะบอลเลยผมจะมาเน้นคาร์ดิโอเองอย่างเดียวเนาะก็จะคาร์ดิโอให้ได้ประมาณอย่างน้อยเนี่ย150 นาทีต่อสัปดาห์ผมจะมาเล่น weight 5 วันผมก็จะคาร์ดิโอทุกวัน5 วันวันละ30 นาทีนั่นเองนะครับผมซึ่งคาร์ดิโอผมเนี่ยผมก็จะคาร์ดิโออยู่ที่โซน2ทุกวันเลยนะแรกๆเราต้องรู้ก่อนว่า 100% ของเราเนี่ยมันเท่าไหร่ก็คิดง่ายๆคือเรา220ลบกับอายุนะอายุ28ผมก็ลบไป28มันก็จะได้ 100% ของ heart rate ของเราเนาะมันก็ได้192 192เนี่ยก็คือ heart rate ของเรา 100% ที่มันทำได้เนาะมันจะเต็มที่คือประมาณแบบโซน5เลยนะถ้าเกิด 100% อ่ะเวลาฝึกโซน2เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 60-70% ของผมก็อยู่ที่ประมาณ115ถึงประมาณ134นะครับผมซึ่งผมก็จะเลือกความเร็วในการเดินความชันให้ผมเนี่ยเดินอยู่ในโซนนี้ตลอดนะครับผมค่าที่ผมก็อยู่ประมาณ120 126 130มันก็อยู่แถวๆนี้ก็อยู่ในประมาณโซน2เนาะอันนี้เป็น steady state โดยที่ผมจะเดินไปเรื่อยๆเลย30 นาทีไม่พักนะครับผมแต่ในบางวันเนี่ยผมก็จะมีการทำพวก HIIT หรือว่าทำ circuit training อย่างพวกสะบัดเชือกอะไรแบบนี้นะผมประมาณสัปดาห์นึงประมาณ 2-3 วันผมจะเล่นพร้อมกับลูกทีมเลยเพราะผมใช้ลูกทีมผมทำ HIIT ด้วยทำ circuit training ด้วยบางทีผมก็ได้เล่นพร้อมกับเขาเลยนะผมวันละครั้งผมก็จะเล่นประมาณวันละ6 นาทีไม่ได้เยอะมากเพราะแบบเพิ่งเริ่มกลับมาเพิ่งเริ่มทำก็ไม่ต้องแบบให้มันเวลานานมากแค่6 นาทีก็เพียงพอแล้วนะให้หัวใจมันปั๊มขึ้นไปอยู่ประมาณสักโซน4ถึงโซน5นะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเนาะแบบฝึกหัวใจให้มันแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็พวกนี้มันใช้เวลาสั้นด้วยแต่ว่าเผาผลาญแคลอรี่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วก็ไปหาอะไรกินเนาะ ไปครับเจอกันที่บ้าน
โอเคทุกคนกลับบ้านแล้วนะเฮ้ยผมอาบน้ำแล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมกิน footlong spicy ไปอันนึงโอ้ยหิวมากแต่กินไม่บ่อยมากแต่ถ้าแบบอยากกินพวกไส้กรอกอะไรแบบนี้ก็มักจะสั่ง footlong spicy เพราะชิ้นหนึ่งมันแค่117แคลมาดูมื้อหลังเล่นผมมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็จะเป็นโปรตีน plant-based ของ Lift นะครับก็เป็น plant-based นะครับผมทำจากพืชหลายชนิดด้วยทำให้เราได้กรดอะมิโนที่หลากหลายนั่นเองแล้วก็มีเติม BCAA ทำให้เราได้กรดอะมิโนที่จำเป็นครบด้วยในการที่จะสร้างกล้ามเนื้อหรือจะใช้ในการลดไขมันได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นอัลมอนด์30 กรัมอันนี้คือผมซื้อแบบสดมาแล้วก็ผมอบเองนะและอีกอันนึงเป็นแซนด์วิชซึ่งก็ทำเองเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีขนมปัง2แผ่นแล้วก็จะเป็นอกไก่นะครับผมอันนี้ไก่ประมาณ100 กรัมทำเองโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับมื้อนี้721 แคลนะครับโปรตีนอยู่ประมาณ62เนี่ยจริงๆมากกว่าเพราะว่าไอ้ footlong ชีสมันไม่นับให้ผมเนาะแล้วก็มี carb 48แล้วก็มี fat 23แล้วก็เดี๋ยวจะมีพลังงานเหลือสำหรับมื้อเย็นมีประมาณ500ผมน่าจะไปกินข้างนอกกับแฟนนะผมเพราะวันนี้แฟนผมเขาหยุดงานด้วยก็น่าจะไปหาอะไรกินกันข้างนอกบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวขอกินมื้อนี้ก่อนนะ น่ากินมาก อันนี้ผมซื้อซอสมาใส่สักนิดนึงให้พอมีรสชาติบ้างเพราะจริงอันนี้มันคือไม่มีรสชาติอะไรเลย โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมที่ผมทำการอัปเดตรอบนี้คือผมเพิ่มการคาร์ดิโอเข้ามาแล้วนะครับผมในโปรแกรมซึ่งก็แนะนำเพื่อนๆเหมือนกันนะผมถ้าอยากลดไขมันได้เร็วขึ้นก็คือการคาร์ดิโอเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยลดไขมันได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแต่หลักๆแน่นอนว่าเราต้องทำสิ่งที่สำคัญเป็นหลักไว้ก่อนอย่างแรกเลยคือการคุมอาหารสำคัญมากเราต้องกินให้ต่ำกว่า TDEE ให้ได้เพื่อลดไขมันอันดับที่2นั่นคือการฝึก weight training อันนี้สำคัญมากนะครับผมที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีรูปร่างที่ดูดีและลดได้ไวมากๆแล้วคงกล้ามเนื้อไว้หรือสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยแล้วก็รักษาความแข็งแรงหรือสร้างความแข็งแรงเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมก็คือเพื่อนๆลดไขมันได้มีประสิทธิภาพแล้วและความแข็งแรงเพื่อนๆยังอยู่แล้วก็ความสวยงามมันทำให้หุ่นเรายิ่งสวยงามอีกนะผมถ้าคือมันต่างกันมากถ้าเกิดเราคุมอาหารอย่างเดียวและคาร์ดิโอโดยที่เราไม่ฝึก weight training เลยนะครับผมหุ่นมันจะออกมาแบบแตกต่างกันมากๆนะครับผมสุดท้ายนั่นคือการคาร์ดิโอนะครับผมก็จะเพิ่มคาร์ดิโอเข้ามาในเดือนหลังๆนะครับผมไม่ต้องรีบนะผมเราค่อยๆเพิ่มตอนหลังแล้วก็ช่วงแรกก็คือไม่ต้องคาร์ดิโอเยอะมากนะผมแต่ว่าเริ่มต้นสัปดาห์หนึ่งก็คือประมาณ150 นาทีก็คือประมาณ30 นาที5 วันประมาณนี้นะครับผมหรือเพื่อนๆถ้าเกิดจะ20 นาที7 วันก็ได้นะครับผมอยู่ที่การบริหารนะครับผมหลังจากนี้เดือนถัดไปเพื่อนๆค่อยๆเพิ่มระยะเวลาในการคาร์ดิโอเนี่ยให้นานขึ้นไปอีกนะครับผม
ซึ่งแน่นอนว่าผมยังคงแนะนำว่าการคาร์ดิโอแบบหลากหลายรูปแบบย่อมดีนะครับผมมีประโยชน์มากๆ มันช่วยเราลดไขมันได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมแต่ base พื้นฐานเลยก็คือการคาร์ดิโอแบบโซน2นะครับมันจะลดไขมันได้โดยตรงและก็ค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะผมก็แนะนำให้ทำคาร์ดิโอโซน2เป็นหลักวิธีคิดผมก็สอนไว้ให้แล้วนะครับผมก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดได้ทำคาร์ดิโอในรูปแบบอื่นบ้างที่ทำให้ heart rate เราพุ่งขึ้นไปบ้างในระยะเวลาสั้นอย่าง HIIT หรือว่า Circuit Training ก็จะช่วยให้เราแข็งแรงขึ้นไปอีกนะครับผมทั้งระบบหัวใจระบบปอดแล้วก็ลดไขมันได้ดีขึ้นไปอีกเนาะเพื่อนๆก็เอาไปทำกันนะครับผมวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าผมจะกินให้ครบคือยังไงผมจะกินครบทุกวันอยู่แล้วนะประมาณ 2,100 แคลอรี่นะผมโปรตีนที่ผมกินก็อยู่ประมาณ 150-160 เนาะคาร์โบไฮเดรตประมาณ 210 เหมือนเดิม fat ประมาณ 70 จริงๆตอนนี้ก็คือที่คิดไว้ในแอปเนี่ยก็คือครบแล้วนะผมแต่ว่าคือกินไปแค่2มื้อเนาะยังขาดอีก1มื้อคือตอนเย็นเดี๋ยวค่อยไปกิน ชดเชยเอาเนาะครับผมหรือว่าจะกินอะไรอร่อยๆนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็จะได้บริหารแคลอรี่เอาซึ่งผมไม่ได้กินแบบ clean จ๋าตลอดเวลานะสังเกตดูเมื่อกี้ผมยังมีกินแบบฟุตลองแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูบางทีตอนเย็นเนี่ยผมอาจจะมีไปกินไอติมบ้างอะไรบ้างที่มันไม่ได้แบบ clean มากๆแต่ว่าพยายามควบคุมแคลอรี่ให้อยู่ในแคลอรี่ที่เราต้องการที่เราจะกินจริงๆอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกนั่นเองนะครับผมของวันนี้ต้องฝึกแล้วก็ใช้เวลาปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะทำมันได้ดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะช่วงแรกมันอาจจะยากหน่อยครับผมเพราะปรับโหกินอันนี้ก็ไม่ค่อยอร่อยอันนั้นก็ไม่ค่อยอร่อยแต่จริงๆแล้วคือเราไม่ต้องแบบทำให้มันคลีนจ๋าทำให้มันกินได้กินอร่อยแล้วก็พยายามควบคุมให้มันอยู่ในขอบเขตที่เราวางไว้ทั้งแคลอรี่สารอาหารต่างๆอยู่ในรูปแบบที่เราวางไว้นั่นเองแล้วก็แต่ละวันเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าเราจะกินเท่ากันตลอดอย่างเช่นโปรตีนวันนี้150เราจะไม่จำเป็นต้อง150ทุกวันอาจจะวันนี้150พรุ่งนี้140 130บ้างมันได้หมดไม่มีปัญหาครับผมไม่ใช่ว่าถ้าเกิดเราตั้งไว้150แล้วเรากินเหลือแค่130แล้วเราจะลดไขมันได้แย่ลงหรือสร้างกล้ามได้แย่ลงมันก็ไม่ใช่นะมันไม่ใช่แบบแค่แบบวันเดียวจริงๆมันเป็นค่าเฉลี่ยระยะยาวไปเรื่อยๆต้องทำแบบสม่ำเสมอระยะยาวไปเรื่อยมันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเองนะผมเพียงแต่ว่าพยายามทำให้มันอยู่ในช่วงที่มันพอดีพอดีนะครับผมไม่ได้แบบเวอร์จนเกินไปบางวันเหลือ 1,100 อะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่อย่างเช่นผมเผาผลาญประมาณ 2,600 ผมเลือกกิน 2,100 แต่ใช่ว่าผมอยากกิน 2,100 ทุกวันบางวันผมก็จะเหลือ 2,000 บางวันก็ 2,100 ได้บางวันอาจจะหิวหน่อยอยากกินอะไรเพิ่มหน่อยก็ไป 2,300 ได้แต่ว่าในสัปดาห์นึกออกไหมมันก็จะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,100 นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผมคือไม่ต้องไปคิดมากกับมันมากแต่ว่าถ้าลดไขมันอยู่พยายามให้อยู่ใน deficit ตลอดหรือว่าต่ำกว่าค่า TDEE ตลอดนั่นเองนะพยายามอย่าให้มันเกินจะต่ำกว่ามากน้อยแค่ไหนแต่ละวันเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาแต่พยายามให้มันอยู่ในช่วงที่พอดีนะครับผมแล้วก็ทำไปอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเนาะอันนี้ก็จะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นเดือนสุดท้ายที่ผมจะลดไขมันหรือไม่ก็อาจจะเพิ่มอีกเดือนหนึ่งนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าสนุกกับการคาร์ดิโอนะได้คาร์ดิโอทุกวันก็ฝึกวินัยตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วงนี้คือกลับมาทำอาหารเองมันก็ ควบคุมพลังงานสารอาหารได้ดีแล้วก็ประหยัดตังค์ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็พยายามทำเมนูที่มันค่อนข้างอร่อยด้วยแล้วก็อย่างก็คือทำไปก็เติมซอสไปบ้างมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนิดๆหน่อยๆไม่กี่แคลอร่อยขึ้นกินง่ายขึ้น enjoy ขึ้นมันก็ทำให้แต่วันเรามันทำได้ดีขึ้นการลดไขมันเราก็จะทำได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมโอเคประมาณนี้ผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย